อะไรคือ
สวัสดีจ้า สวัสดียามเย็นนะคะเพื่อนๆ
หงายบึ๊บ
ต้องพลิกบึ๊บ แล้วค่อยๆพลิกเอา
พริกมันก็เผ็ด
กำลังจะทำการเผาปลาจ้าทุกคน เผาปลาช่อนตัวใหญ่ๆเลยจ้า เห็นไหมคะ ใส่กระดาษฟอยล์ไว้ด้วย ปลาช่อน
มันเออแล้วมันปลาช่อนขีบเคี้ยวเลย
เกี่ยวข้าวเสร็จ เก็บข้าวเสร็จ
กินก็ยังมาดิเรียกผมไปทานได้เนี่ย
ตอนเย็นๆ
เขาแล่นผ้า
นั่งชุมนุมทำกับข้าวจ้า
แล่นผ้ากันแหละฮะ เจ้าเคยไปเบิ่งเบื้องหลังบ่บัด
เป็นตีนพุ่ง
อากาศก็เย็นนิด
โพงเป็นต่อมน้ำเหลืองหมด
ๆ นั่งผิงไฟด้วย เผาปลาไปด้วยจ้าเพื่อนๆ
เหยียบน้ำบักกำนี่
ทักทายกันนะคะเพื่อนๆ ตอนเย็นๆจ้า
เหยียบน้ำไว้ผมเด้อ สอด
คุยแล้ว
มากินปลาเผาด้วยกันนะคะเพื่อน
เรื่องยังออกมาพวกมาเทพ
ๆ มากินปลาเผากับยายเฟิร์นกันจ้า ยายเฟิร์นกำลังจะเผาปลาจ้า ปลาช่อนตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ตัว 3 โลกว่าๆจ้า ทุกคน